สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเราดู Rhythm Box อีกตัวหนึ่ง YAMAHA RY10 นะครับ มีเสียงเบสนะครับตัวนี้นะครับ เสียงแน่นเลยทีเดียว นะครับ เสียงนี่เราค่อนข้างจะแน่นดีนะครับ นะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ใช้งานได้ปกติอัดลงไปได้ไว้ในเครื่องนะครับ เซฟได้ song pattern ปกติก็มีนะครับ pattern ตาม ที่เขาให้มาเลยนะครับ จังหวะธรรมดาก็ระเบียก็มี สนใจสอบถามได้ที่ร้าน โอซี มิวสิค นะครับ YAMAHA RY10 ขอบคุณครับ